คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ตอนนี้คุณดูเป็นยังไงบ้างนะ ในสายตาเขาอ่ะมาดู มาดูกันค่ะ ตอนนี้คุณดูเป็นยังไงบ้างนะในสายตาเขา คุณดูหน้าหน้าเขาไกล ดูมีความเย้ายวนอะไรบางอย่าง ที่ดึงดูดให้เขาอะค่ะ อยากอยู่ใกล้ๆ และในขณะเดียวกัน ตอนนี้คุณดูแบบไปสนใจ หรือมีความชอบ มีความหลงไหล อะไรบางอย่างที่ตอนนี้คุณทำอยู่นะคะ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออ คุณดูมีเสน่ห์ดูมีความน่าสนใจอะค่ะ นะคะจนบางทีแอบแอบคิดเหมือนกันนะว่า เฮ้ย จะมีใครอะมาหลงเสน่ห์นะคะ โดนดึงดูด โดนคุณดึงดูดบ้างหรือเปล่านะ ที่ไม่ใช่เขา ตอนนี้คุณดูเป็นยังไงบ้างนะในสายตาเขา คุณอาจจะดูแบบมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่มักจะพูดนะคะ มีอะไรก็พูดนะคะ มากกว่าคิด แต่ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะเหมือนค่อนข้างคิด ไม่ มันไม่ใช่คิดมากค่ะ ไม่ต้องสองคำว่าช่างคิดนะคะจนบางทีเนี่ยเขาก็ไม่เดาคุณไม่ถูก ไม่รู้อารมณ์คุณนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ช่างพูดเหมือนก่อน แต่คุณคิดมากกว่าที่คุณพูดนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ในสายตาเขาตอนนี้คุณดูเป็นยังไงบ้างนะในสายตาเขา คุณดูตอนนี้คุณดูสนใจรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองมากๆนะคะ บางคนอาจจะลุกขึ้นมาแบบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ เปลี่ยนนะคะ เสื้อผ้าการแต่งตัว ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีการปรับแต่งทรงผมอะไรใหม่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณดูแบบดูรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ดูเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เหมือนว่าคุณดูสวยดูหล่อขึ้นแล้วคุณเหมือนแบบ คุณดูแบบ คุณดูมีความสุขกับตรงนั้น คุณดูเหมือนรักตัวเองมากๆเลยอะค่ะ อืม แล้วเขาก็มองว่าคุณดูดีขึ้นด้วยเช่นกันนะ แต่ถึงแม้คุณจะมีความช่างคิดนะคะ มากกว่าที่พูด บางคนเหมือน เอ่อ เหมือนแต่ก่อนนะคะ บางคนอาจจะพูด พูดทุกอย่างแล้ว อะไรอยากจะพูดก็พูดนะคะ แต่คุณดูช่างคิดมากขึ้นใช่ไหม แล้วทีเนี้ย แต่ในบางมุม เขาก็มองว่าเวลาคุณพูดออกมาทีอะ impact impact เมืองทองธานีไม่ใช่ มันส่งผลนะคะ เป็น ค่อนข้าง กระทบนะคะกับกับความรู้สึกของมันเพราะว่า คุณพูด ชัด ตรงประเด็นนะคะ คุณคิดยังไงคุณพูดอย่างนั้น ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ใช่แบบว่า พูดน้ำไหลไฟดับแต่จับอะไรไม่ได้สักอย่างอะไรเหมือนเหมือนแต่ก่อน นะคะ แต่ตอนนี้คุณแบบ ใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะคะมันมีความชัดเจนบางอย่าง มันมีความ กล้าบางอย่างในตัวคุณที่คุณกล้าแสดงออกนะคะถึงความชัดเจน อืม และบางคน คุณไม่กลัวที่จะพูดด้วย แต่ก่อนคุณอาจจะแบบพยายามที่จะพูดอ้อมๆพูดก็จริงแต่ พูดอ้อมๆพยายามที่จะว่าประคับประคองนะคะความสัมพันธ์บางทีแบบถึงแม้จะว่า มันอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ชัดเจนแต่คุณอาจจะแบบ อาจจะแบบพูดเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจพูดอ้อมแต่มันไม่ใช่พูดแบบปัจจุบันที่แบบว่า ถ้าไม่โอเคอะท่าน ฉันก็ไม่เอาเหมือนกันคือตอนนี้การพูดของคุณมันเป็นลักษณะเนี้ย เป็นลักษณะว่า พูด คือพูดคิดมาดีแล้วถึงพูด นะคะโดยไม่กลัวด้วยว่า จะเสียเข้าไปนะคะบางคนมากรณีเนาะเพราะคุณกล้าที่จะยืนยันในจุดยืนในความชัดเจนของตัวเอง ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามเขาก็มองว่า คุณยังดูมีความอบอุ่นนะคะมีความสดใสคุณอาจจะแบบว่ามีความเป็นแบบว่า พอพอเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพอเห็นคุณมันเหมือนมันมีความกระจ่างอะไรบางอย่างมันเหมือนแบบแสงแดดที่แบบว่าที่มันดูมีความสดใสอะค่ะของช่วงหน้าร้อนนะคะแล้วก็อบอุ่นแต่ในขณะเดียวกันแน่นอนก็มีความร้อนในตัวเหมือนกันพร้อมที่จะเป็นแดดหน้าร้อนที่เผาได้เหมือนกัน นะคะ อืม แต่คุณก็ดูมีมีความสุขนะในสายตาเขาคุณดูมีความสุขแบบมากๆนะคะแล้วก็ เวลามีคุณมีความสุขมันก็แบบว่าเปล่งประกายแบบกระจ่างใสมากๆเออเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่า ได้รับนะคะ ได้รับพลังงานดีๆตรงนี้จากคุณนะคะ ตอนนี้คุณดูเป็นยังไงบ้างนะในสายตาเขาตอนนี้คุณดูเหมือนแบบคุณทำอะไรแบบตามเสียงของใจตัวเองตามความปรารถนาของตัวเองนะคะตามเสียงตามสิ่งที่คุณน่ะ อยากจะทำไม่ได้แบบว่าจะต้องไปทำเพื่อใครเพราะนี่คือชีวิตของฉันเขามองว่าคุณน่ะดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแต่ก่อนคุณอาจจะแบบ อะไรอะไรก็ก็เขาอย่างเงี้ยนะคะจนบางทีอาจจะไม่ได้ทำตามเสียงของตัวเองด้วยซ้ำแต่ตอนนี้คุณเริ่มทำตามเสียงตัวเองมากขึ้น เขาน่าจะมองเห็นนะคะคุณผ่านช่องทางต่างๆที่คุณแบบเป็นตัวของตัวเองในการทำอะไรนะคะอย่างที่คุณต้องการ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ แต่เขาก็มองว่าคุณเต็มไปด้วยพลังงานในด้านบวกนะคะไม่ใช่พร้อมบวก คือคือคุณอาจจะผ่านเรื่องราวในชีวิตมามากเนาะนะคะความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนะคะแต่คุณก็กลับมาสดใสได้คุณกลับมามองโลกในด้านงดงามในด้านบวกได้แล้วก็ มองว่า เวลาเขาได้เห็นคุณคุณเหมือนแบบ เหมือนเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านดีๆจากคุณด้วยเช่นกันนะคะ คุณกลับมามีจุดยืนของตัวเองค่ะคุณดึงนะคะตัวตนของตัวเองขึ้นมานะและคุณน่ะดูมีพลังดูมี ดูมีความเชื่อมั่นบางอย่างในตัวที่คุณแบบดึงกลับมาซึ่งซึ่งนั่นน่ะ เป็นสิ่งที่เขามองแล้วเขารู้สึกแบบเขาอาจจะไม่เคยเห็นในมุมมองนี้มาก่อนคือคุณอาจจะเคยเปราะบางร้องไห้นะคะ อ่อนแอหรือสะเทือนในความสัมพันธ์แต่ว่าวันหนึ่งที่คุณแบบรู้สึกโอเคฉันขอ ดึงชีวิตฉันมาฉันขอดึงพลังของฉันกลับฉันขอกลับมาเข้มแข็งนะคะคุณอาจจะมีบางด้านที่ตอนนี้ที่สะท้อนให้เขาเห็น คุณไม่ใช่คนเดิมที่อาจจะเคย หงอยเหงาเศร้าสร้อยกับเรื่องความรักนะคะจนบางทีทำให้เขามองแล้วรู้สึกว่า ใจวิววิวรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเช่นกันนะเหมือนเขากำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่าง นะคะ คุณดูแบบ เป็นคนที่ ต้องบอกก่อนว่าดูดูมีความดื้อเหมือนกันนะในสายตาเขาอะตอนนี้นะคะแต่ก็กระตุ้นด้านที่เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะเอาชนะคุณเช่นกันค่ะไม่ใช่เอาชนะแบบ เหมือนเอาชนะกลับมาเอาชนะใจได้อีกครั้งอะนะคะ แต่เขาก็มองว่าคุณน่ะ คุณไม่กลัวเหมือนกันที่จะแตกหักกับเขาเพราะว่าแต่ก่อนคุณอาจจะประนีประนอมอะไรอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ถ้าถ้าไม่โอเคฉันก็พร้อมที่ฉันจะชัดเจนฉันก็พร้อมที่จะลุยโดยไม่กลัวด้วยว่า จะจบจะแยกย้ายนะเพราะว่าคุณดูมีความแบบ ชีวิตฉันพุ่งไปข้างหน้าละเออฉันฉันจะไม่กลับไปอยู่ที่จุดเดิมอีกละอืม มันทำให้เขาอะ คิดเหมือนกันนะในเรื่องของการที่แบบว่าอยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีแบบถ้าคนบางคนที่อาจจะแบบว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะบางทีแบบ หรือจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างอยากจะพูดเรื่องของการสื่อสารเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกันนะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้างเนาะเขามองว่าคุณอาจจะผ่านความเจ็บปวดมาเยอะจนคุณลุกขึ้นมา เป็นตัวของตัวเองและเข้มแข็ง แล้วมันทำให้เขาจี๊ดที่ใจอะ่ะ เออเหมือนคุณอะกลับมาดีขึ้นกลับมา มันทำให้เขารู้สึก เหมือนเสียดายแล้วก็เจ็บจี๊ดที่ใจเช่นกันนะคะ แต่ก็กลัวเหมือนกันนะที่จะแบบว่าจะจะมีประเด็นนะคุณ อืม คุณดูแบบกลับมามีไฟเนาะนะคะ กลับมามีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนชีวิตนะคะ ในทางที่ดีโดยที่อาจจะแบบว่า เรื่องบางอย่างที่คุณเคยผ่านมาคุณแบบคุณวางมันไว้นะคะ คุณไม่ไม่สนนะคะ อะไรอะไรจะอะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ ผ่านไปแล้วผ่านไปช่างมัน อืม เขาบอกว่า I be back to love you again จะรับปะ?